เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่ไปตลาดไม่ไปตลาด เออ มาคนแรกเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีไอ้หนึ่งเจ้าสวัสดีเจ้า ขอบคุณเจ้า ไปมาแล้วเมื่อวานไง ไปมาแล้วไปมาแล้วไง ไปถ่ายตลาดให้ดูแล้วน่ะ ไปดูเลย ไปอัปเดตเสื้อผ้าให้ดูอยู่นั่น เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นหรือยัง เห็นหรือยัง <laughs> ค่อยไปแล้วเด้อไปตลาดแล้วเด้อเออ <laughs> กด love หรือยังอ้าวของวันเป็น love 4แล้วนี่ love 4แล้วนะ ขอบคุณค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด love ด้วยนะคะ ขอบคุณ4 ล้านดวงตาค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีไอ้หนึ่งนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เออเป็นทางการเป็นทางการนะวันที่18แล้วเนาะไวแท้เนาะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปโน่นแล้ว ปีใหม่อีกแล้ว ไม่อยากแก่เลยนะ วันนี้หน้าตาสดใสคุณครับคุณวันสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ผัดไทยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ผัดไทยนะ เมื่อวานมาให้แบบ บอกว่าให้วงเล็บข้างหลังหน่อย มันจะได้ไม่ลืม <laughs> เมื่อวานนี่มันใช้ไม้นะมันไปหาพี่พึ่งนะ เออ มันเขียนเข้าไป เอ้ยพี่พึ่งมา พี่พึ่งสวัสดีค่ะ เมื่อคืนอ่ะ มันเอาไม้อ่ะ มันรีบไง มันก็เขียนเขียนเขียนส่งกดส่งกดส่งเลยพี่พึ่ง สวัสดีพี่พึ่งค่ะ <laughs> เออ ก็กลายเป็นนั่นแหละ ชื่อนั้นแหละ โอ้เนาะตลกเลย เออ มันใช้ไม้อะมันเลยส่งไปผิดนะ พี่พึ่งก็ทำมือน้องวันคุณวันคุณวันไม่ใช่ อย่างนี้อย่างนี้ตลอดเลย นั่นแหละเขียนผิดอ่ะโอ้ เราก็คิดว่าถูกแล้วไงตลก เออพี่พึ่งก็สวัสดีค่ะพี่ว่านนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเออขอบคุณพี่ผัดไทยนะคะพี่พึ่งก็เริ่ม5นะคะหัวเราะครับหัวเราะค่ะขอบคุณค่ะพี่พึ่งก็คุณหนึ่งเจ้าพระยาสวัสดีค่ะนะคะหนึ่งก็หัวเราะนะ แม่น้องเลมาแมวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ทักทายพี่พึ่งนะคะแม่น้องเลก็ หนึ่งเจ้าพระยาตุจ่านะคะ แม่น้องเลก็สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะพี่พึ่งก็ สวัสดีคุณผัดไทยนะคะ อันนี้ภาษาอังกฤษมันอ่านไม่ออกเนี่ย มันอ่านไม่ออกนะภาษาอังกฤษอ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่น้องเรด้วยนะคะ ขอบคุณไอ้หนึ่งนะคะ ขอบคุณพี่พึ่งนะคะ ขอบคุณ ทุกคนคนที่อยู่ข้างบนด้วยนะคะ ทั้ง7 ล้านดวงตานะคะ เอาวันนี้มีโคไหมคะวันเนี้ยมันก็ตั้งไว้แล้วนะทำไมไม่ขึ้นเนาะ พี่พึ่งก็ สวัสดีพี่ผัดไทยนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ย ของพี่ผัดไทยนะคะพี่ผัดไทยก็ครับผมคุณพึ่งนะคะ พี่พึ่งก็น้องหมาแมวสวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆค่ะ เห็นไหมเห็นไหมวันนี้เห็นอันนี้ไหม เห็นมดไหมมดขึ้นไหม อ้าวไอ้หนึ่งเอายุทธนี้มาแล้วขอบคุณไอ้หนึ่งค่ะขอบคุณค่ะไอ้หนึ่งเจอไหมเอายุทธนี้เข้ามาเจอมดไหม ขอบคุณค่ะต้องเอายุทธนี้มานี่นี่นี่สวยสวยสวยขอบคุณค่ะอ่านชื่อไม่ออกให้ผ่านชื่อไปเลยคุณวันผมไม่ซีเรียสครับนะงั้นก็เรียกพี่ผัดไทยนั่นแหละ ง่ายดีนะ <laughs> ไม่เจอเหรอก็ตั้งค่าแล้วนะทำไมไม่เจอนะ น่าจะกลางไลฟ์ป่ะเดี๋ยวสักพักอะถ้าเนี่ยมันตั้งไป6 นาทีไงเมื่อกี้มันกดไปนะ ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรไม่เจอก็ไม่เจอเดี๋ยวให้เพื่อนๆไปดูในอันนี้ก็ได้ อะไรนะไฮไลท์ไฮไลท์ กดหน่อยกดหน่อย